สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะคะกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคมนะคะแอดก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขปังๆเอามาให้ท่านผู้ชมได้อัปเดตกันนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะเริ่มต้นที่แนวทางลือลั่นสนั่นเมืองนะคะซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดเต็มนะคะแอดก็เอามาให้ดูก่อนใครเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะเลขท้าย 2 ตัวบนล่างซึ่งก็มีตัวเลขคือ 51 53 55 50 31 33 35 30 91 93 95 90 41 43 45 และก็ 40 นะคะ ส่วนตัวเน้นก็คือ 91 93 95 35 43 แล้วก็ 45 นะคะอันนี้ก็เป็น ชุดเน้นนะคะตัวเด่นนะคะคุณผู้ชมต่อด้วยแนวทางเลขท้าย 2 ตัวล่างเน้นนะคะ ซึ่งก็มีตัวเลขคือ 30 31 37 38 40 41 47 48 50 51 57 58 90 91 97 แล้วก็ 98 นะคะ ส่วนชุดเน้นก็คือ 97 98 แล้วก็ 58 นะคะสำหรับตัวเน้นล่างนะคะคุณผู้ชม ก็แคปเอาไว้ดูนะคะเอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะคะ10เลขฮิต10เลขดังนะคะงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมซึ่งก็มีตัวเลขที่น่าสนใจคือ 69 28 64 89 68 64 26 25 24 แล้วก็ 10 นะคะสำหรับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะคะคุณผู้ชมก็แคปเอาไว้ดูนะคะเอาไว้เป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางคุณสมพิษนะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย3ตัวบนงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะซึ่งก็ให้เน้นบนที่หลักศูนย์ค่ะส่วนตัวเลขก็มี 402 602 406 และก็ 407 นะคะ ต่อด้วยแนวทาง2ตัวบนนะคะซึ่งก็มี 02 20 04 40 06 60 07 และก็ 70 นะคะ ต่อด้วยแนวทางเลขท้าย 2 ตัวล่างนะคะ ซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลัก 8 นะคะ ชุดเน้นก็มี 08 80 28 82 81 18 48 และ 84 นะคะ ต่อด้วยชุดรองนะคะ ซึ่งก็มี 38 83 58 85 68 86 78 87 98 และ 89 นะคะ ต่อด้วยตัวเบิ้ลนะคะ นั่นก็คือ 88 นะคะ ชอบก็จดเอาไว้ดูค่ะ ถ้าไม่ชอบก็ดูช่องถัดไปนะคะ ไปต่อกันที่แนวทางหนูผีพเนจรนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย 3 ตัวบนงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ ซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลัก 7 นะคะ ส่วนตัวเลขก็มี 527 547 แล้วก็ 587 นะคะ ต่อด้วยแนวทาง 2 ตัวบนนะคะ ซึ่งก็มี 27 47 และ 87 นะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ